สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Game ค่ะ มาพบกับพี่บุ้งกีอีกแล้วกับเช้าวันหยุดวันเสาร์นั่นเอง ได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลย และพี่บุ้งกีขอขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของพี่บุ้งกีด้วยนะคะ ก็จะมีน้องนิ่ม น้องนาเดีย แล้วก็น้องคิมนั่นเองค่ะ ที่ยังอยู่กับพี่บุ้งกีไม่ยอมไปไหนเลยนะ ตั้งแต่พี่บุ้งกีสร้างช่องเลยมั้ง น่ารักที่สุดเลย แล้วก็น้องๆคนใหม่ก็น่ารักนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่บุ้งกีมีคอมเมนต์ปักหมุดดีๆมาฝากด้วยนะ วันนี้ก็จะปักหมุดเป็นช่องซากุระหลอนนั่นเองค่ะ ก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเรื่องราวหลอนๆนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วอีกลิงก์หนึ่งเลยค่ะ ก็เป็นช่องซากุระสตอรี่นั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่วัยใส น้องๆคนไหนที่ชอบดูคุณแม่วัยใสก็คือลีนะกับมิโอะนั่นเอง ใครชอบก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้ก็จะรีวิวเป็นสถานที่แคมปิ้งค่ะทุกคน มีน้ำตกแล้วก็มีคลอง เอ้ย เขาเรียกว่าคลองหรือเปล่า <laughs> พี่บุ้งกีเขาเรียกว่าอะไร ธารน้ำเหรอ แม่น้ำ แม่น้ำก็ไม่ใช่นะ มันเล็กๆ เรียกคลองเหรอเนาะ เอาไหม เรียกคลองดีไหม แม่น้ำดีกว่า โอ้ย ลำธาร ลำธารดีกว่าทุกคน นี่ต้นมะพร้าวก็สวย มีน้ำตกด้วยนะคะ ชอบมากๆเลยน้ำตกเนี่ย แล้วก็มีเรือด้วยนะคะทุกคน เสียดายเนาะไม่มีปลานั่นเอง โหย พี่บุ้งกีจะสมจริงไปไหน น้องๆแอบแซว โอเคค่ะ ID นี้เป็น ID ที่สร้างทับกับแคมปิ้งที่เพิ่งอัปเดตไปนะ น้ำมันก็เลยจะสมจริงหน่อยเนาะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นการปลูกผักนั่นเอง โอ้โห มีสวนผักด้วยนะเนี่ยในแคมปิ้ง ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะน้องๆ มาเก็บผักตรงนี้ได้เลย <laughs> มีปีกล้วยด้วยนะ นี่ไงมองตรงไหนก็เป็นส่วนหนึ่งของแคมปิ้งนั่นเอง สวนผักดูดีๆนะ มีต้นฟักทอง เห็นไหมทุกคน มีต้นกล้วยด้วย แตงโมก็มี เนี่ย ต้นตะไคร้ก็มีนะ สะระแหน่ ต้นหอมมีหมดเลย <laughs> เป็นไงชอบกันไหม เป็นไอดีที่สวยดีนะ ใครที่ชอบธรรมชาติ ใครที่สายแคมปิ้ง หรือว่าน้องๆคนไหนที่สายทำละครสั้นก็เอาไปทำละครสั้นแคมปิ้งได้นะคะ เป็นจุดเช็คอินนั่นเอง หรือจะทำเป็นคาเฟ่เพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะ แต่พี่บุ้งกี่ชอบน้ำจังเลยอะ ตรงแม่น้ำลำคลองนี้สวยมากๆเลย ทางนี้ก็มีการสร้างเป็นทางเดิน ทางเดินเป็นน้ำตกนั่นเองค่ะทุกคน เขาตกแต่งออกมาได้ดูดีเนาะ ตรงนี้ก็เป็นป้ายนะคะทุกคน นี่ เป็นป้ายน้ำตก แล้วก็ป้ายไปแคมปิ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแคมปิ้งของพวกเรานั่นเอง เป็นเต็นท์ มีเต็นท์ด้วย มีกองไฟ เฮ้ยดูดีเนาะ ใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ส่วนน้องๆแฟนคลับคนใหม่อยากทำความรู้จักกับพี่บุ้งกี่ก็เมนชื่อเล่นพร้อมกับคำทักทายได้เลยนะคะ พี่บุ้งกี่จะได้จำเอาไว้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะน้องๆก่อนจากกันคลิปนี้พี่บุ้งกี่ฝาก2ช่องของพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ นั่นก็คือช่องซากุระสตอรี่แล้วก็ซากุระหลอนนั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนชอบเรื่องผีหลอนๆห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องแรกจบไปแล้วเรื่องที่2กำลังจะตามมานั่นเองค่ะ ถึงเวลาที่น้องๆหลายๆคนกำลังรอคอยเลยค่ะสำหรับ ID ของแคมปิ้ง ID นี้ก็ตามนี้เลยนะคะ น้องๆคนไหนชอบก็เอาไปเล่นได้เลยนะคะ ใช้แค่ ID เดียวก็สามารถเล่นได้เลยนะคะสำหรับ ID นี้ไม่มีการผสม ID ค่ะ น้องๆคนไหนที่ยังผสม ID ไม่เป็นก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ได้นะคะ พี่บุ้งกี่จะได้ทำคลิปสอนผสม ID อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้พี่บุ้งกี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงน้องๆทุกคนเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ